สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับรายการเฮียเต๊ะวันนี้ผมจะมาเล่นเกมใหม่ครับ กับมินิเกมที่มีชื่อว่า TNT Run กฎเกมนี้ก็ง่ายๆนะครับ คือวิ่งหนีเนี่ยวิ่งตามนี้ วิ่งหนีรอดจากระเบิดอ่ะเรามาเริ่มกันเลย 4 3 1อึ๊บโอเคต้องรีบวิ่ง เนี่ยเดี๋ยวพื้นก็จะหายไปเรื่อยๆนะครับ พื้นจะหายตามที่เราวิ่งไป เฮ้ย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 อะไรเฮ้ยเฮ้ย ไม่ไม่ไม่เอาไม่อุ้ยชั้นสองแล้วแป๊บเดียว เอ้ยเฮ้ยเพื่อน skin แปลกๆเพื่อน โอ้อืบปึ๊บอะไรอะไรนี่ของฉันนี่คือพื้นที่ของฉัน อึ๊บ บีจ้าอึ๊บฉันขอบล็อกไปเลยนะ เอออึ๊บอึ๊บ อึ๊บ เดินดีกว่าท่านผู้ชมเฮ้ยไม่เดินไม่ไหวไม่ work ไม่ work โอ้ย double jump double jump ไม่ช่วยเลยเลย อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอะไรอึ๊บ อึ๊บเออ map นี้ก็ค่อนข้างเล็กนะครับแต่ไม่เป็นไรเล่นได้อยู่ อึ๊บอึ๊บเอาเพื่อนตกตัวหน้าตาเลยนะอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บระดับเทพผมนี่เซียน parkour ระดับประเทศไทย ไม่ใช่ parkour ดิปากลัวว้าย เฮ้ยชั้นสุดท้ายแล้วไม่ ชี้ชะตาชี้ชะตาชี้ชะตาตกไปตายตกไปทีตาย อึ๊บ อึ๊บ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  ใจเย็นๆต้องใจเย็นๆต้องใจเย็นๆอึ๊บ อีกห้าคน อีกห้าคนอ้า โอ้ โหได้ที่สี่มั้ง ได้ที่สี่ก็ดีนะ สวัสดีเพื่อน เรามาดูกันว่าใครได้ที่หนึ่ง คุณ ทวายไลท์ ทวายไลท์ อีกคนหนึ่งสตีฟ สตีฟสู้ๆเขาสตีฟเอาสตีฟหายไม่เออนี่สตีฟ ยูเบอร์ยูเบิล ยูเบิลสู้ๆ อึ๊บอึ๊บขอใจเย็นมากอึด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 เราไปดูคนดีกว่า คนอื่นอยู่ไหน คนอื่นนี่สวายไลท์อยู่ทวายไลท์ เหลือสองคนสุดท้ายน่ะ เอ้ยสองคนหรือสามคน เหลือสามคนแล้วอีกคนไปไหนอะ อีกคนอยู่ข้างบนเลยโหคนนี้มีโอกาสชนะสูงมากเกรเตอร์ อึ๊บ อึ๊บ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 ใครตก ไม่นะสตีฟลาก่อนเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยได้ไงเนี่ยบายสตีฟเอออีกสองคนทวายไลท์กับเครเตอร์ เอาครับอืดอืดทวายไลท์เราเชียร์ทวายไลท์ก่อน อีกนิดเดียวเอาเป็นวิญญาณยังตกเลยเนี่ยเอา ปล่อยเนอะ เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนหาย ไม่ทวายไลท์ลาก่อนเอ้ยไม่นี่หว่าสู้ๆทวายไลท์ อึ๊บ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  creator อยู่ไหนอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว creator อึ๊บ อึ๊บ อือ GG ผมได้ที่สี่นะครับตาแรกมาก็ที่สี่แล้วถือว่าทำดีๆมา อีกสักตาดีกว่า ไอ้เค้กหิวพอดีเพื่อนเค้ก เค้กคุง เพื่อน What is me ไม่ใช่ what me please เอ้ยเพื่อนคอตกเชียวคอเคสเพื่อน why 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 วุ๊บวุ๊บ วุ๊บ วุ๊บแต่มันจำช่วยอะไรมั้ยเนี่ยแต่มันจะช่วยอะไรหรือเปล่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยไม่เป็นไร เฮ้ยลืมกด F5 เออ นี่เดินแบบชิวๆ เดินสบายเดินสบายมันอยู่บ้านตัวเองอึ๊บ เอออึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บจึ๊บ อึ๊บอึ๊บ เฮ้ยตรงนี้บล็อกเยอะกว่าตรงนี้ดีกว่า อึ๊บโดด อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ วาย เหลือ23คน23คนช่อง Workpoint กดหมายเลข23เขาไม่ได้จ้างโปรโมทแต่ผมอยากพูดเอง อึ๊บอึ๊บ โอ้ลงไปเยอะเลยตกไปเยอะเลย เก็บตก ชึบชึบ โอ้ยใจเย็นสมาธิอยู่ในใจสมาธิอยู่ในใจช่วยอะไรไม่ได้แต่ผมจำไม่เคยช่วยอะไรเลยอ่ะ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ อึ๊บ โอ้ย ไม่เพื่อนเดี๋ยวเอาบล็อกเราไปเพื่อน อึ๊บเฮ้ยอึ๊บ อึ๊บ โหไม่ เดี๋ยวประจำช่วยชีวิตครั้งแรกแล้วเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอาแต่ประจำหมดแล้ว ที่สาม เอ้ยหรือเปล่า ที่สี่เลย ได้ที่สี่ท่านผู้ชม เราไปดูผู้รอดชีวิตดีกว่า ที่สี่ แน่ดีดีสุดก็ที่สี่นี่แหละไม่เป็นไรถือว่าดี โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสับไปเลยครับสับเข้าไป สับเลยสับ สำหรับมินิเกมนี้ TNT Run ก็ถือว่าสนุกมากนะครับใครอยากลองเล่นก็มาเล่นได้เลย ใน ID แท้นะเซิร์ฟ Hypixel ถือว่าสนุกมากเลยเพื่อนเอ้ยมาร์กกระดูก โอ้ยกระบองเพชรบังทำไมอ่ะ หายไปแล้ว นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจากไปก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอบคุณมากที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ